ตอนที่สาม บุญญา บุญญา ผู้จัดการโทรมาแจ้งว่าให้เธอหยุดงานได้หนึ่งอาทิตย์ ได้รับเงินเดือนปกติ บอกว่าเธอไม่เคยขาดลามาสาย เป็นรางวัลของเธอ ดีใจด้วยนะ พี่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าบริษัทมีรางวัลแบบนี้ด้วย ฉันวิ่งไปที่ระเบียงทางเดินหน้าห้องพัก มองไปทางคนที่ยืนอยู่หน้าประตูบ้านหลังเล็ก ซึ่งเขาก็กำลังเงยหน้ามองมาทางห้องของฉันอยู่ก่อนแล้ว นี่เขาเป็นเจ้าของบริษัท บี คิว เอ็กซ์ จริงเหรอ ก่อนหน้านี้เขาออกมาติดต่อโทรหาใครบางคน จากนั้นก็บอกให้ฉันเตรียมรับโทรศัพท์ ฉันจึงวิ่งกลับห้อง เพราะฉันไม่ได้พกโทรศัพท์ติดตัว ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะเป็นเรื่องจริง ได้หยุดงานหนึ่งอาทิตย์ ได้รับค่าจ้างตามปกติ บุญเก่าใยบุญญามีไม่น้อยเลย หลังจากที่วางสายของหัวหน้าแล้ว ฉันยืนหันหลังให้กับระเบียงทางเดิน ตั้งสติว่าควรจะทำยังไง เขาคือเจ้าของโรงงาน เขาคือเจ้าของบริษัท ส่วนฉันคือพนักงาน หรือต้องบอกคุณยายนาราว่าเอาคนนี้เลย รวยดี มีเงินให้สูบเยอะ คิดอะไรเนี่ยยายบุญญา ตอนนี้คุณพาคุณแม่ผมไปเที่ยวได้แล้วใช่ไหมครับ คุณพฤกษ์ตามขึ้นมาบนชั้นสอง ขึ้นมาตอนไหนเนี่ย ทำไมเดินเร็วจัง แต่ขาเขายาวขนาดนั้นจะเดินช้าได้หรอ เอ่อ มันก็ มัน มัน คุณไม่ต้องห่วงเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ ผมจะดูแลทั้งหมดเอง ไม่ว่าจะเป็นของที่คุณอยากซื้อ ของกิน ที่พัก ทุกอย่างผมจะดูแลเองครับ คือ คือ คือมันก็ดีค่ะ เที่ยวฟรีน่ะชอบ อยู่ฟรี กินฟรี ฉันก็ชอบ แต่คือคุณยายน่ะ คุณยายจริงจังเรื่องที่จะ จะ จะจับคู่ฉันกับลูกหลานแกมาก คุณยายพูดกับฉันหลายครั้ง ฉันไม่คิดว่าแกจะจริงจังจนมาพูดกับพวกคุณแบบนั้น แต่ถ้าคุณแม่อยากให้ผมหรือดินแต่งงานกับคุณจริงๆ ผมหวังว่าคุณจะทำตามที่ท่านขอนะครับ อย่างน้อยก็พิจารณาผมกับดินหน่อย ฉันถอยหลังพร้อมกับอ้าปากค้าง นี่เขากำลังหมายความว่าอะไรกันแน่ ให้ฉันพิจารณาว่าจะเลือกใครงั้นหรอ บ้าไปแล้ว สามีนะไม่ใช่ข้าวแกง ที่จะเดินไปเลือกตามตลาดแล้วก็ได้กินน่ะ ร่างสูงถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ ก้าวตามมาหาฉันจนอยู่ในระยะประชิด ขอเข้าไปในห้องของคุณได้ไหมครับ เข้าไปทำไมคะ ฉันตกใจนะ จู่ๆก็มาขอเข้าห้อง คงไม่ได้คิดรวบรัดตัดตอนเพื่อให้คุณยายสมหวังหรอกนะ ถึงคุณจะรวยแต่ฉันก็ใจง่ายนะ เฮ้ย ไม่ใจง่ายแซ่ คุยตรงนี้กลัวว่าคุณแม่จะได้ยินนะครับ ฉันมองกลับไปที่บ้านของคุณยาย เห็นว่ากำลังเงยหน้ามองมาทางนี้อยู่ และท่านก็ส่งเสียงที่ไม่ดังมากขึ้นมาว่า ยายจะถามว่าหนูบุญญาอยากจะกินอะไรไหม ยายจะทำให้ กินอีกแล้ว หนีไม่พ้นเรื่องกินจริงๆ ถ้าฉันเป็นคนอ้วนง่ายคงกิ้งได้ตั้งแต่ปีแรกที่รู้จักคุณยาย พอเห็นฉันตะกะกินไม่เลือกเข้าหน่อย อะไรๆคุณยายก็อยากจะทำให้กินไปเสียหมด ของในครัวก็กินไม่หมดแล้วค่ะคุณยาย ไม่ต้องทำเพิ่มนะ แล้วก็ไม่ต้องทิ้งของด้วย เดี๋ยวหมาน้อยจัดการเองค่ะ พูดแล้วก็หันมามองหน้าคนข้างกายเล็กน้อย คือฉันชอบแทนตัวเองว่าเป็นหมาน้อยอะค่ะ ฉันอธิบายกับคนข้างตัว จ้ะจ้างั้นรีบลงมาหายายนะ ค่ะ จะรีบลงไปนะคะ ฉันเกาหัวตัวเองด้วยความอึดอัดใจ เดินไปเปิดประตูห้องแล้วก้าวนำเข้าไปก่อน ในห้องไม่ได้มีพื้นที่สำหรับรับแขก มีแค่ที่นอนที่วางอยู่มุมห้องเท่านั้น แม้แต่เก้าอี้สักตัวก็ยังไม่มีเลยด้วยซ้ำ ห้องไม่มีเก้าอี้ คุณนั่ง เอิ่ม นั่ง นั่งบนที่นอนฉันก็ได้นะ ผมนั่งพื้นได้ครับ พูดแล้วเขาก็นั่งขัดสมาธิลงบนพื้น ฉันจะเดินไปหาน้ำมาให้เขาดื่ม แต่ลืมไปว่ายังไม่ได้ซื้อกะว่ากินบ้านคุณยายให้อิ่มแล้วค่อยไปซื้อก็ได้ ผมคุยไม่นานครับ มานั่งเถอะครับ เอ่อ ค่ะ ฉันมานั่งพับเพียบตรงหน้าเขาอย่างว่าง่าย ก่อนที่ผมจะเดินทางกลับมาจากต่างประเทศ หมอประจำตัวคุณแม่ตรวจพบเนื้อร้าย ท่านอาจจะอยู่ได้อีกไม่นาน หมอบอกว่าอาจจะไม่เกินหกเดือน พวกเราจึงอยากให้ท่านมีความสุขที่สุดครับ คุณยายน่ะเหรอคะ แกดูแข็งแรงออกนะ จะมีโรคอะไรได้ยังไง แกยังเคยพูดกับฉันด้วย ว่าแกน่ะเป็นคนแก่ที่ตายยาก เพราะว่าแกไม่มีโรคประจำตัวเลย ดูภายนอกเป็นแบบนั้นครับ แต่ท่านป่วยมานานแล้ว ท่านรู้ว่าผมเพิ่งหย่ากับภรรยา ท่านเป็นห่วงผมมาก ท่านเลยหวังว่าผมจะหาใครเข้ามาในชีวิต ส่วนตาบดินก็เป็นหลานที่ควรจะแต่งงานได้แล้ว ท่านก็เลยพยายามหาคู่ให้ ความจริงท่านพูดถึงคุณให้ทุกคนฟังบ่อยๆ เรียกได้ว่าอยากให้คุณมาเป็นลูกสะใภ้หรือหลานสะใภ้ให้ได้ ไม่งั้นคงตายตาไม่หลับ ทำนองนั้นครับ คุณคงไม่ได้พูดบอกฉัน เพราะจะจะจะให้ฉัน ก็ถ้าคุณแม่ขอร้อง ผมกับตาบดินก็ยินดี แบบนี้นี่เอง พวกเขาถึงได้พูดพร้อมกันว่าแล้วแต่คุณยาย แต่เดี๋ยวนะ คนที่ร่วมชะตากรรมมีฉันด้วยนี่ จะมาใช้คำว่ายินดีส่งๆไม่ได้ ควรถามฉันก่อนไหมล่ะ และผมหวังว่าถ้าคุณแม่ร้องขอ คุณจะช่วยพวกเรา ผมยินดีจ่ายค่าจ้าง ยินดีให้ในสิ่งที่คุณต้องการ ขอแค่คุณช่วยให้ช่วงสุดท้ายของชีวิตท่านมีความสุข เท่านั้นก็พอครับ ฉันว่านะคะ ท่านคงพูดเล่นขำๆเท่านั้นล่ะ ท่านก็แค่อยากจะแกล้งฉัน วันนี้เห็นฉันอายก็เลยพูดไม่หยุด พวกคุณอย่าคิดมากเลย ท่านไม่ถึงขั้นขอให้ทำอะไรแบบนั้นหรอก ท่านพูดถึงคุณมานานแล้วครับ ขนาดผมที่อยู่ต่างประเทศยังเคยได้ยินชื่อคุณ ส่วนพี่ๆฟังเรื่องของคุณจนรู้ทุกอย่าง เรื่องที่คุณแม่พูดวันนี้ยังน้อยไปกับเรื่องที่ท่านเคยเล่าให้พวกเราฟังด้วยซ้ำ อ่ะ งั้นเหรอคะ ยังมีเรื่องอะไรอีกที่คุณยายเอาไปเล่าละเนี่ย คงขายฉันไปจนไม่เหลือชิ้นดีแล้วสินะ ความจริงคุณแม่มีลูกสาวอยู่คนนึง ผมเองถือว่าเป็นลูกหลงของบ้าน ตอนที่ผมเกิดแม่ก็อายุ สี่สิบสอง แล้ว แต่หลังจากนั้นแม่ก็ตั้งท้องอีกครั้ง แม่คลอดลูกสาวตอนที่อายุ สี่สิบแปด น้องพิมพ์อายุได้ แปด ขวบก็เสียชีวิต เพราะร่างกายอ่อนแอมาก พวกเราคิดว่าแม่คิดถึงน้อง แม่จึงค่อนข้างรักคุณมาก และคุณก็กินเก่งเหมือนน้องพิมพ์มาก ก็ดูมีเหตุผลนะคะ ฉันไม่เคยรู้มาก่อนว่าคุณยายมีลูกสาวด้วย ได้ยินว่ามีลูกชายสามคน เล่าให้ฟังว่าหล่ออะไรทำนองเนี้ย แล้วแกก็บอกกับฉัน อ่า บอกให้จับทำสามีนั่นแหละค่ะ ส่วนเรื่องที่คุณอยากให้ฉันช่วย เรื่องช่วงเวลาสุดท้ายของคุณยายน่ะ ฉันจะช่วยคุณเต็มที่นะ ขอแค่ค่าแรงขั้นต่ำเหมือนที่ฉันได้รับในที่ทำงานเท่านั้นก็พอ เพราะฉันก็ต้องส่งเงินให้ที่บ้าน นอกเหนือจากนั้นฉันช่วยเต็มที่ ฉันเองก็สนิทกับคุณยายมากๆ ยังไงก็อยากให้แกมีความสุขที่สุดอยู่แล้ว ขอบคุณนะครับ เอ่ม งั้นคุณเตรียมตัวสำหรับไปเที่ยวได้เลย อาจจะเดินทางวันนี้หรือพรุ่งนี้ ขอดูสภาพร่างกายของคุณแม่ก่อน อ้อ แล้วอย่าลืมลงไปหาคุณแม่นะครับ ท่านมีความสุขมากเวลาที่ได้คุยกับคุณ <laughs> ได้ค่ะ อุตส่าห์หนีมาห้องตัวเองได้ คนแม่ก็บอกว่าอย่าลืมลงมาหานะ คนลูกยังจะมาย้ำอีกเหรอ ให้ฉันแกล้งลืมหน่อยไม่ได้หรือไง จู่ๆฉันก็กลายเป็นเครื่องมือเยียวยาจิตใจของหญิงชราซะอย่างนั้น แต่ก็ช่างเถอะ ขอแค่คุณยายมีความสุขในช่วงชีวิตสุดท้ายก็พอ ตอนที่คุณปู่ของฉันป่วยด้วยโรคมะเร็ง ทุกคนในบ้านก็ทำแบบนี้เหมือนกัน อะไรที่เป็นความหวัง อะไรที่คุณปู่อยากได้ ทุกคนพร้อมที่จะทุ่มเทให้ ฉันจึงเข้าใจความรู้สึกของพวกเขาดี หนูบุญญาลืมเอาลูกอมกลับห้อง ยายเติมให้เต็มโหลแล้วนะ โหลใบเดิมแต่เติมจนเต็มถูกยกมาให้อีกครั้ง ฉันฉีกยิ้มกว้างแล้วเปิดกระปุกแกะลูกอมใส่ปากทันที เดี๋ยวหนูกินไปเรื่อยๆก็แล้วกัน กว่าจะกลับก็ขอเติมอีกรอบนะคะคุณยาย ไหนๆหนูก็มีเหลือยางให้อายทุกคนแล้ว ขอกินให้อิ่มก็แล้วกันนะคะ คุณยายหัวเราะเสียงดัง นี่สินะที่ทุกคนอยากจะเห็น และนี่สินะที่ทุกคนขัดขวางไม่ให้ฉันกลับห้อง แม้จะรู้ทั้งรู้ว่าฉันทั้งเขินทั้งอายมากแค่ไหน ผมว่าคุณน่าจะอิ่มตั้งแต่ข้าวถ้วยนั้นแล้วนะคะ ผมกินสามมื้อยังไม่หมดถ้วยนั้นเลยนะ คุณบดินทร์ว่ายิ้มยิ้ม ทำให้ฉันมองค้อนเขาอย่างลืมตัว รู้จักกันไม่ถึงวันก็มองค้อนใส่ซะแล้ว แต่เขาเป็นฝ่ายกวนฉันก่อนนี่นา เฮียว่าป่านนี้ย่อยไปแล้ว ใช่ไหมหนูบุญญา คุณยายรู้ได้ไงเนี่ย หนูเริ่มหิวขึ้นมานิดๆแล้วนะคะ บัวลอยหมดหรือยังคะ ขอกินอีกสักถ้วย ใครมีสีใบให้หนูหรือเปล่า ยายจะทำให้ไข่ในบ้านมีเยอะแยะ พี่ยังจะกินได้อีกเหรอ เด็กหญิงปลายกอดแขนฉัน ตอนนี้เริ่มจะจำชื่อทุกคนได้บ้างแล้ว โดยน้องปลายเป็นลูกสาวคนเล็กของคุณพฤกษ์ ตั้งแต่ที่ฉันเข้ามาในบ้านหลังนี้ จะเห็นว่าน้องปลายชอบมานั่งมองหน้าฉัน มองแบบจับจ้อง มองตลอดเวลา หันไปตอนไหนก็เห็นเด็กหญิงฉีกยิ้มมาให้ น่ารักน่าเอ็นดูมากๆ ก็พี่หิวแล้ว น้องปลายกินกับพี่ไหมล่ะ หนูกินไม่ไหวค่ะ หนูอิ่มแล้ว พี่ตัวนิดเดียว ทำไมกินได้เยอะจัง มันไปอยู่ตรงไหนเหรอคะ ข้าวถ้วยนั้นใหญ่มาก มันเข้าไปได้ยังไง ฉันหัวเราะเบาๆ นั่นสินะ มันเข้าไปอยู่ในร่างกายของฉันได้ยังไงกัน พี่จะบอกอะไรให้ ระบบย่อยของพี่ดีน่ะ กินปุ๊บ ย่อยปั๊บ เข้าห้องน้ำรอบเดียวกินต่อได้เลย พูดแล้วก็ยกมือขึ้นปิดปาก จากนั้นก็เปลี่ยนไปยกมือไหว้หลายคนในห้อง <laughs> ขอโทษค่ะ พูดอะไรไม่ดีเลย พูดไปเถอะ พวกเราชอบฟัง คุณโปรกว่ายิ้มยิ้ม คุณปัดก็ไม่ต่างกัน สีหน้าของพวกเขาดูยินดี ส่วนเรื่องที่คุณปกบอกว่าชอบฟัง ฉันว่าเขาไม่ได้ชอบฟังเรื่องที่ฉันพูดหรอก เขาชอบดูคุณยายยิ้มและหัวเราะมากกว่า คุณบุญญาสามารถไปเที่ยวทะเลได้แล้วนะคะคุณแม่ เธอทำงานที่บริษัทของผม คุณแม่จะไปเที่ยวกี่วันก็ได้ครับ ฉันแอบชำเลืองมองไปทางคนพูด ทำไมพูดง่ายจังเลย ไปเที่ยวกี่วันก็ได้ แต่ก็ยังว่าล่ะนะ เขาทำทุกอย่างเพื่อช่วงชีวิตสุดท้ายของแม่เขานี่ ดีจริงๆ ยายบอกแล้วไง ลูกชายของยายรวย สูบเงินได้เต็มที่ เอาอีกแล้ว คุณยายเกือบทำฉันสำลักลูกอมตายอีกแล้วนะ แหมคุณยาย อย่าพูดเล่นบ่อย เดี๋ยวหนูคิดจริงนะ บอกแล้วไงว่าหนูเนี่ยเครื่องสูบเงิน ลูกคุณยายหมดตัวได้เลยนะ สมบงสมบัติหนูผ่านไม่เหลือนะ เอาเลย เอาเลย ยายอยากให้หนูคิดจริง ที่พูดเนี่ยจริงจังนะ ฉันหัวเราะแห้ง ก้มหน้ายัดลูกอมเข้าปาก ไม่ควรจริงๆ ฉันไม่ควรพูดอะไรเลยจริงๆ ตาพลึก แม่ชอบหนูบุญญามากจริงๆนะ อยากได้เป็นสะใภ้มาก แม่ไม่ได้พูดเล่น ฉันแอบมองไปทางคนถูกถามเล็กน้อย เขายิ้มหวาน ยังไม่ทันได้พูดอะไรออกมา คนที่นั่งอีกฟากก็พูดขึ้นมาเสียก่อน แล้วผมล่ะครับคุณย่า ไหนว่าอยากให้เป็นหลานสะใภ้ ล้อเล่นกันใช่ไหมเนี่ย จะเอาใจย่าตัวเองก็เกรงใจฉันด้วย คุณยายนารายิ่งดูท่าจะเอาจริง เกิดขอให้ลูกหลานแต่งงานกับฉันขึ้นมาจะทำยังไง ความลำบากใจได้ตกมาที่ยายบุญญาหน้า แต่พวกเขารวยนะ หนูตกลงสีข้าวเลยละมั้ง ถังข้าวสารมันเล็กไปเลยล่ะ ก็ย่าบอกแล้วไง ว่าให้หนูบุญญาเลือก ต้องทำคะแนนแล้วนะตาบดินทำให้หนูบุญญาชอบให้ได้ คุณยายคุณยาย คุณยายอย่าพูดเล่น เรามาคุยเรื่องที่ไปเที่ยวกันดีกว่านะคะ ฉันกอดแขนหญิงชราพาเปลี่ยนเรื่อง ขืนยังพูดเรื่องนี้ต่อไปจะเข้าตัว ไหนๆหนูก็ได้หยุดแล้วรับค่าจ้างปกติ งั้นคุณยายใช้หนูเหมือนวัวเหมือนลาได้เลยนะ คุณยายหัวเราะเสียงดังอีกแล้ว พูดแค่นี้ก็ขำ คนแก่เอาใจง่ายจริงๆ ใครจะใช้หนูบุญญา ยายแค่อยากพาหนูไปเที่ยว อยากให้หนูได้ใช้เวลาเพื่อทำความรู้จักกับ หนูว่าคุณยายพูดเรื่องไปเที่ยวดีกว่านะคะ <laughs> ฉันพูดแทรกมองไปยังคุณพึกเล็กน้อย ก่อนจะพูดต่อไปว่า เราจะไปเที่ยวทะเลกันวันไหนดีคะ หรือว่าคุณยายต้องไปซื้อชุดว่ายน้ำก่อน แก่แล้ว คงไม่ใส่หรอก แต่ยายว่าหนูบุญญาน่าจะใส่นะ อุ้ยไม่เอาหรอกค่ะ อายตูดลาย ประโยคท้ายฉันกระซิบหูหญิงชราทำให้